สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับอ่ะ เมื่อวานรู้สึกว่าหัวร้อนทันทีแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ยัง บ่มีแนวบังอยู่แล้วนะครับก็เนื่องจากว่า มีท่านผู้ชมท่านหนึ่งนะครับโทรศัพท์มาหาขวัญใจชาวทุ่งแล้วก็ครับ มาในทำนองต่อว่าขวัญใจชาวทุ่งเป็นจอมลวงโลกนะ ลวงโลกแบบไรเนาะวะนี่เพื่อนว่าเนี่ยผมดูมาแทบทุกช่องเหลือเกี่ยวกับการนำจุลินทรีย์ไปใช้เนี่ย เขาแนะนำให้ฉีดพ่น แต่คุณบอกว่าให้เอารถลงดินเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ยทำไมพูดไม่เหมือนเขาวะอ้าว ความผิดอยู่กับชาวทุ่งเนี่ยบอกให้หดจุลินทรีย์ลงดินสิก็มีความผิด <laughs> ถือกล่าวหาว่าเป็นจอมลวงโลกนะ <coughs> เพิ่นเอ่ยซื้อช่องนั่นช่องนี้มาเขาแนะนำอย่างนั้นอย่างนี้ เขาบอกให้ฉีดพ่นทางใบเนี่ยได้ประโยชน์กว่าแล้วคุณบอกลดลงดินมันจะได้ประโยชน์อะไรท่านทำไมพูดไม่เหมือนกันมาท่านนะจะให้เชื่อได้ยังไงเลยจมไปหลายอย่างหลายแนวอยู่นะครับพี่น้อง <coughs> จักสิว่าจะได้เนาะกับพยายามอธิบายชี้แจงกับเพิ่นอยู่เพิ่นไม่รู้ละเอ่ยซื้อช่องดังๆมากนะครับเป็น ช่องเกษตร ดังๆที่เขาเจ้ามีผู้ติดตามหลายแสนหลายล้านนะครับพี่น้องมาเอาบอกว่าให้แนะนำ ฉีดจุลินทรีย์เนี่ยเขาฉีดพ่นทางใบอยู่แล้วท่านว่านะครับแล้วคุณไปบอกลดลงดินเนี่ยมันเป็นยังไงเนี่ย นะครับ ขวัญใจชาวทุ่งก็เลยชี้แจงกับเพิ่นว่าการนำจุลินทรีย์ไปใส่เนี่ยเขาจะใส่ตามคุณสมบัติของจุลินทรีย์เขา อย่างเช่นการทำจุลินทรีย์นี่การนำจุลินทรีย์มาใส่ทางการเกษตรเนี่ยมันมีจุดประสงค์อยู่ประมาณ2หรือ3อย่างอย่างแรกก็คือ เราจะใช้จุลินทรีย์เป็นๆนะครับ คันในกรณีใส่เสื้อเป็นๆยังยงยงยังบ่ทันตายเนี่ยถ้าอยากให้เขาได้ประโยชน์จริงๆถ้าอยากได้ประโยชน์จากเขาจริงๆเนี่ยแนะนำให้ลดลงดิน เพื่อจุลินทรีย์เหล่านี้จะได้ไปอยู่ในดินจะได้มีชีวิตอยู่ในดินและจะได้ทำงานไปย่อยสลายแร่ธาตุต่างๆเช่นถ้าเป็นสังเคราะห์แสงก็ นอกจากจะย่อยสลายแร่ธาตุย่อยสลายปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกที่เขาใส่ไปในดินแล้ว นะครับเขาก็ยังสามารถตึงไนโตรเจนในอากาศมาเก็บไว้ในดินให้พืชได้กิน นะครับนอกจากนั้นก็ตัวจุลินทรีย์เขาเองยังไปกำจัดก๊าซพิษที่เกิดจากการเน่าเปื่อยของวัสดุของอินทรีย์วัตถุนั่นก็บอกไปเนาะ ถ้าเป็นจุลินทรีย์นอกกล้วยจุลินทรีย์น้ำข้าวมาจุลินทรีย์ต่างๆที่หมักด้วย น้ำตาลหรือกากน้ำตาลเนี่ยซึ่งเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการแสงกลุ่มบ่มักแสง ถ้าเขาไปฉีดพ่นใส่ใบซึ่งเจอแสงอยู่แล้วจุลินทรีย์กลุ่มนี้ก็บ่สามารถจะทำงานได้ก็ว่าง่ายคือบ่มีประโยชน์ ก็แนะนำให้ลดลงดินเพื่อให้เขาได้ฝังตัวในดินให้มีโฮมมีเงาให้เขาได้อยู่ได้มีความชื้นขวัญใจชาวทุ่งว่าจังสี่นะครับ นี่คือการนำจุลินทรีย์ที่มีเชื้อเป็นๆไปใช้ ใส่ประโยชน์จากตัวจุลินทรีย์โดยตรงนะครับพี่น้องถ้าในกรณีใส่กับพืชก็แนะนำให้ลดลงดินเสร็จละ หรือถ้าบ่สั่นก็ถ้าอยากใส่จุลินทรีย์เป็นๆอีกแบบนึงก็คือเอาไปลดในกองปุ๋ยหมักเอาไปหมักปุ๋ยให้เขาย่อยปุ๋ยให้เขาย่อยสลายซากพืชซากสัตว์นะครับพี่น้อง บ้านนี้จุดประสงค์ที่2ก็คือเพื่อเอาจุลินทรีย์ไปหมักปุ๋ยในกรณีที่เป็นปุ๋ยน้ำ <coughs> หมักจากผลไม้หมักจากโลกงัวโลกหมูหมักปลาหมักกุ้งหยังก็แล้วแต่ตัวนี้ เฮาจะฉีดพ่นทั้งใบเพราะว่าเฮาหมักเป็นปุ๋ย ส่วนจุลินทรีย์นั้นจะตายหรือบ่ตายก็ย่าหัวมัน จะยั่งหรือบ่ยั่งจะมีหรือบ่มีฉีดไปแล้วมันจะตายหรือบ่ตายก็แล้วแต่มันสำหรับจุลินทรีย์เฮาบ่อยากได้จุลินทรีย์ในกรณีนี้เฮาอยากได้ปุ๋ยก็คือเมื่อเขาย่อยสลายเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้ว ปุ๋ยละลายอยู่ในน้ำเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะนะครับเฮาก็ฉีดให้กินทั้งใบเพราะว่าปุ๋ยที่จุลินทรีย์ย่อยมานี่เป็นปุ๋ยพร้อมใช้ก็คือเป็นปุ๋ยโมเลกุลเล็ก ที่พืชสามารถดูดเข้าทั้งใบได้เลยตัวนี้แนะนำให้ฉีดพ่นทั้งใบนะครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับเพราะว่าเฮาหมักเอาปุ๋ย ส่วนจุดประสงค์ที่3คือเฮาเอาจุลินทรีย์มาหมักเพื่อเอาสมุนไพร เช่นพวกยาไล่แมลงต่างๆหมักจากสาบเสือจากหนอนตายอยากจากเครือก่อห้อ จากฝักคูนจากหยังก็แล้วแต่ละเมื่อเฮาหมักเรียบร้อยแล้ว ตัวนั้นเฮาก็จากใส่ตัวสมุนไพรจากใส่ตัวยาจุลินทรีย์จะยั่งหรือบ่ยั่งก็ยาหัวมันเฮาบ่สนเฮาก็จะฉีดพ่นหรือจะลดลงดินก็ได้ในกรณีสมุนไพรแล้วแต่ความรุนแรงของโรคแล้วแต่จุดประสงค์ว่าเฮาสิ ใส่จังใดเช่น <coughs> เฮาจะกำจัดไข่หนอนจะกำจัดแมลงป้องกันหยังก็ว่าไปนะครับเฮาอาจจะฉีดพ่นก็ได้ร่วมกับลดลงดินก็ได้นะครับนี่คือวัตถุประสงค์การนำจุลินทรีย์มาใส่เนาะพี่น้องเนาะ แต่ก็บ่ฮู้ว่าท่านผู้ชมท่านนั้นเพิ่นไปเบิ่งจังใดเพิ่นไปเข้าใจจังใด จอมลวงโลกเนาะ <laughs> รู้สึกว่าคุณลุงจะกล่าวเป็นเหอะเป็นหายไปแล้วนะ <laughs> เทิงไทยเทิงลาวใส่กันมูลเอเล่ว่านะ <laughs> เพิ่นก็เว้าเร็วนะจักหน่อยเนาะแต่คนทางใดไม่รู้ละ เพิ่นว่าเพิ่นติดตามมาโดนแล้วท่าน ดีแรกๆก็ดีหรอกหลังๆมาเริ่มไล่แล้วท่านว่าเกษตรไล่แล้วท่านว่า น่าวางได้เนาะบัดนี้เนาะ <laughs> นะครับคนใจชาวทุ่งยังยืนยันว่าการใส่จุลินทรีย์ก็ตามที่บอกมานะพี่น้องนะครับถ้าใส่จุลินทรีย์เป็นๆเอาเสื้อเป็นๆมาใส่นี่ก็แนะนำให้ลดลงดิน นะครับเพราะว่าจุลินทรีย์ส่วนใหญ่ที่เกษตรกรใช้น่ะจะเป็นจุลินทรีย์ที่บ่ค่อยมักแสงที่ไม่ชอบแสงโดยเฉพาะที่เฮาหมักจากน้ำตาลหมักจากน้ำกากน้ำตาลต่างๆจุลินทรีย์กลุ่มนี้จะเป็นจุลินทรีย์กลุ่มที่ไม่ต้องการอากาศไม่ต้องการแสงถ้าพี่น้องเอามาฉีดใส่ใบแล้วแดดควมแม่ๆได้ประโยชน์บ่ก็บ่ได้นะครับพี่น้องต้องลดลงดินให้เขาไปฝังตัวในดินแล้วเขาจึงจะทำงาน นะครับพี่น้องยกเว้นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงอันนี้บ่ย่านแดดแต่ว่าถามว่าฉีดใส่ใบก็จักสิให้เขาเฮ็ดหยัง เพราะว่าอย่างนี้มันบ่แม่นปุ๋ยนะครับพี่น้อง ก็ต้องลดลงดินนะครับ ให้เขาไปฝังตัวในดินก็ตึงไนโตรเจนกำจัดก๊าซพิษย่อยสลาย ปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกก็ว่าไปนี่คือการนำจุลินทรีย์ไปใส่จริงๆส่วนซุ่มที่ฉีดพ่นทั้งใบนะเขาเอิ้นว่าปุ๋ยอินทรีย์น้ำ บ่แม่นจุลินทรีย์เด้อพี่น้องเด้อผู้บางท่านก็บอกว่าปุ๋ยชีวภาพ ปุ๋ยอินทรีย์น้ำปุ๋ยจุลินทรีย์ อันเอิ้นตามความเข้าใจจริงๆก็คือปุ๋ยน้ำเพราะว่าเฮาให้จุลินทรีย์ย่อยสลายวัสดุหมักเรียบร้อยแล้ว เมื่อมันย่อยเรียบร้อยแล้วอาหารกินบ่มีนี่ส่วนใหญ่แล้วจุลินทรีย์เหล่านั้นก็จะตายไปได้เพิ่มก็เหลือแต่ปุ๋ยแหละที่มันละลายอยู่ในน้ำนี่พวกแร่ธาตุต่างๆอันนี้เขาก็เหมาะที่จะฉีดพ่น นะครับพี่น้องเพื่อให้พืชเขากินทั้งใบหรือลดลงดินน้ำก็ได้นะครับแต่ฉีดพ่นพืชจะได้กินเร็วนะครับพี่น้องเพราะว่าเป็นปุ๋ยที่ โมเลกุลเล็กนะครับพืชสามารถดูดเข้าทางใบได้นะครับเพื่อนอาจจะไปสับสนเกี่ยวกับระหว่างจุลินทรีย์กับปุ๋ยอินทรีย์น้ำกับบ่รู้นะครับ มาใส่เฟ่ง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 จอมลวงโลกนะ เจ็บใจแห้งกันว่าจอมลวงโลกแน่นอน <laughs> อ่ะกะคุยกันเติบเนี่ยนะครับจนเสียงอ้อยลงอ้อยลงนะเอาโอเคโอเคสันว่าก็บ่ฮู้ว่าเข้าใจให้เพิ่นเมื่อยให้เพิ่นค้านเว้าก็บ่จักนะครับพี่น้องอ่ะนะครับแต่ขวัญใจชาวทุ่งก็ยังยืนยันว่าการใส่จุลินทรีย์เนี่ยถ้าจะให้ได้ประโยชน์จริงๆกับพืชเนี่ยแนะนำให้ลดลงดินคือเก่านะครับพี่น้องนะครับซึ่งก็เฮ็ดให้เบิ่งอยู่แล้วเนาะก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นไปเบิ่งเพิ่นว่าดูมาแทบทุกคลิป ไม่เห็นใครเขาพูดเหมือนคุณเนี่ยคุณไปได้ข้อมูลมาจากไหน ยังเว้าไป แบบนี้ถือว่าหลอกลวงได้ไหมยังเว้าไปเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจักสิว่าจังใดนะครับเพิ่นไปยกตัวอย่างช่องนั่นช่องนี่มาบางช่องเขาคนติดตามเขาเป็นล้าน เขาแนะนำให้ใช้คนติดตาม 500,000 600,000 คนติดตามยังไม่เท่าไหร่พูด นอก กรอบไม่เหมือนคนอื่นเขาจะอ้าวจริงๆการรับรู้ข้อมูลนะครับการได้ความรู้มาเนี่ยแหล่งความรู้ต่างๆก็เชื่อว่าน่าจะมาจากแหล่งเดียวกันนะครับพี่น้องนะครับเพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็มีที่มาหม่องเดียวกันนะครับแต่ก็บ่ฮู้ว่า ช่องอื่นๆที่เอามานำเสนอนั่น ก็เพื่อจุดประสงค์หยังเนาะนะครับแต่สำหรับขวัญใจชาวทุ่งแหละเพื่ออยากให้เกษตรกรเขาได้ประโยชน์จริงๆนะครับพี่น้องใส่แล้วได้ประโยชน์ได้ผลเนี่ยคือขวัญใจชาวทุ่งใส่นี่นะครับลดลงดินในกระถางเนี่ยครับในกรณีสังเคราะห์แสงนี่มันก็งามได้เลยพี่น้องเนี่ยนะครับ บ่ตายนะครับแต่ไปฉีดพ่นแล้วจะเขาจะได้ประโยชน์ส่ำใดเนาะนะครับเพราะว่าเขาเอาจุลินทรีย์เป็นๆมาให้มันทำงานให้เขา ให้เขาทำงานให้เรานะครับก็คือย่อยสลายแร่ธาตุในดินนี่แหละ ในกรณีหมักเป็นปุ๋ยนะครับหมัก เศษปูเศษหอยเศษกุ้งอันนั้นเป็นปุ๋ยอินทรีย์น้ำนะครับพี่น้องเขาบ่อยากได้ตัวจุลินทรีย์ส่วนจะมีหรือบ่มีเขาก็บ่เกี่ยวละบ่รู้ บ่สนแต่ปุ๋ยอย่างเดียว อันนั้นก็แนะนำให้ฉีดพ่นทั้งใบเพื่อจะได้ประโยชน์เร็วนะครับพี่น้องอ่ะคงจะเข้าใจเนาะ พ่อใหญ่ที่โทรมามือ <coughs> นั่นก็คงจะเข้าใจแล้วมั้งป่ะนี่เฮ้ยจะได้เฮ้ยบ่เข้าใจเขาสิเหมือนหนักหนาเต็กเพิ่นจังได๋ <laughs> พอเห็นเพิ่น เสียบางช่องออกหน้าออกตาอยู่นะครับก็บ่ว่ากันเนาะนะครับนานาจิตตังแต่ท่านนั้นท่านนี้อยากให้พี่น้องเฮาผู้ ท่านอื่นๆนะครับที่บริโภคสื่อโดยเฉพาะ YouTube เนาะพี่น้องเนาะอยากให้ใส่หลัก วิจารณญาณจังหน่อยนะครับใส่หลักพิจารณาจังหน่อยประกอบกับปัญญาบ่แม่นเบิ่งแล้วจะเขาวางได้เฮ็ดนำเบิดบ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ขวัญใจชาวทุ่งเคยนำเสนอไปหลายคลิปบางท่านก็ เฮ็ดจังได๋ล่ะบางเทื่อก็ยังบ่ทันมี การรับรองผลอีหยังที่ชัดเจนก็ว่าไปแล้วเนี่ยนะได้ผลแท้ๆเนี่ยเช่นพวก บรรดาเอา สิ่งที่บ่น่าจะเป็นประโยชน์กับพืช มาใส่นะพวกเครื่องดื่มผงชูรสอย่างอันนั้นก็จะใช้สูงกับบ่แนะนำอีหลีนะครับ ดีที่สุดก็คือปุ๋ยกับจุลินทรีย์นะครับพี่น้องนะครับเท่านั้นแหละนะครับอันอื่นก็เป็นเพียงองค์ประกอบซื่อๆได้ผลบ้างไม่ได้ผลบ้าง บางเทื่อกับเกิดผลเสียกันหลายนะครับหลายท่านก็โทรมาก็จะเช่าทุ่งคือกัน เฮ็ดตามซ่องนั่นซ่องนี่แหละคือเป็นจังซั่นจังซี่แก้จะได้บ่เนี่ยเพราะว่า อันนี้ก็จักสิว่าจะได้เนาะนะครับ <coughs> เอาฉะนั้นนะครับท่านที่จะสอบถามโทรมา ปรึกษาหารือหยังกะครับถ้ามีเวลาขอใจเสส่งกะให้คำปรึกษาหารือไปเนาะพี่น้องเนาะเท่าที่ภูมิปัญญาเท่าที่ความรู้ความสามารถจะมี ที่มีนะครับพี่น้องบางเทื่อก็เกิน ความคิดความอ่านแล้วก็ย่อมเนาะอันนี้ก็ได้ <laughs> เบิ่นว่าสิฮู้ไปเบิดเด้ คันเป็นฮู้คักปานนั้นบ่ได้มานั่ง ซกมกพอสำเนียงหรอกเนาะพี่น้องเนาะต้องตำแหน่งใหญ่กว่านี้อยู่แล้วล่ะอันนี้ก็บ้านๆเฮาคือกันนะครับพี่น้องนะครับ ก็เท่าที่รู้นะครับกับแบ่งปันกันไปนะครับ ในกรณีเมื่อวานมาหนักโพดจอมลวงโลกนะ ถอนคำพูด <laughs> ถ้าเป็นในสภา ถอนคำพูดเนาะพี่น้องเนาะนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีหยังดีๆจังพอกันไหมเนาะพี่น้องเนาะเมื่อนี้มาชี้แจงนะครับจริงๆก็ว่าสิบ่ว่าจังใดดอกแต่ฟังไปฟังมาอาจจะมีหลายคนอยู่ ที่สิคือพ่อใหญ่นี่ บางคนก็ว่ากูว่าสิโทรอยู่พอดีแล้วมึงโทรแล้ว แม่นอยู่ดอกเพราะว่าจักไล่ไปจังไดเพราะว่า เดี๋ยวก็ลดลงดินเดี๋ยวก็สีดพ่นเพราะว่านะครับพี่น้องอ่ะนะครับก็คงจะเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับประโยชน์ของจุลินทรีย์มีมากหลายนะครับ ขอให้เฮานำไปใส่จริงๆใส่ให้ถูกต้องก็จะเกิดประโยชน์นะครับพี่น้องถ้าใส่บ่เป็นนะครับ ก็สิไปตีโพยตีไพ่ว่าว้ายมันบ่แม่นดอกนี่ คือเสืออยู่แท้เพราะว่า นะครับพี่น้อง มันบ่สู้ปุ๋ยก็ดอกเพราะว่าบางคนก็เข้าใจไปจังซั่นก็มีนะครับขอให้ศึกษาคุณสมบัติและก็หลักการใส่จริงๆนะครับเดี๋ยวพี่น้องจะเข้าใจเองนะครับพี่น้องนะครับเอาคลิปนี้ฝากพี่ฝากน้องเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีอย่างดีๆพ้อกันใหม่ฝากกดติดตามฝากไลค์ฝากแชร์คือเก่าเป็นกำลังใจเนาะพี่น้องเนาะนะครับขอบคุณครับผม